เอาใจสายวัยรุ่นทำกิน รถสวย รถเดิม ปีใหม่ ไมล์น้อย เดี๋ยวเรามาชมกันครับผม
Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับ กับฟุก KR Smart ค่ะนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเดี๋ยวลองชมกันได้เลย สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ นะครับ เป็นตอนเดียว อ่ะก็ มาในรูปโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เริ่มจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมคันนี้ก็มาในราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่น เก้าพัน บาทนะครับผม อ่า ด้านหน้านะครับ รุ่นนี้ก็คือยังเป็น พลาสติกอยู่นะครับกระจังหน้าพลาสติก ส่วนฝ่ายนี้เป็นไฮโดรเจนนะครับ เป็นโคมลมดำด้านใน นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูด้านข้างกันต่อ ด้านข้างนะครับผมล้อนี้ก็เป็นล้อกระทะเดิมนะครับ เป็นกระทะเดิมโรงงาน ส่วน ยางก็ น่าจะ เปลี่ยนแล้วนะครับอ่ะสภาพสวยเลยปียี่สิบเอ็ด นะครับ
เป็นยางกูดเยีย
เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะครับ
ก็คือดีดีอยู่ปีเดียว
อ่ากู๊ดเยียร์ ดีปีนะครับผมอ่าดีปีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวดูแวะดูด้านนี้กันก่อนนะครับ ดูโครงสร้างด้านนี้ ก็ตามตะเข็บตีนกาวนะครับผมน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ ยังเดิมทั้งคัน อ่าไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยเคลมอย่างแน่นอน ภายในก็คือเป็นเป็นเบาะหนังนะครับ รุ่นนี้ให้เบาะหนัง อ่าโอเค มาดูกันต่อ นะครับ
อืม
อ่าเม็ดอาร์คขอบกระบะนะครับผมแล้วก็เนี่ยจะมีเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับ ตามขอบกระบะไล่ยาวไปจนสุดเลยนะครับ
ครับก็คือเม็ดอาร์คเดิม
อ่าเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับอ่าเดี๋ยวแวะดูด้านหลังกันสักนิดนึง อ่าอันนี้ก็ช่วงล่างสวยๆนะครับ ไม่มีผุไม่มีอะไรเลย ส่วนล้อกระทะอันนี้เจ้าของเดิมน่าจะเป็นจากเจ้าของเดิมนะครับ อ่าส่วนยางนี้เราน่าจะเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับผมเป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง ยางมิชลิน
อืม
นะครับ
อ๋อไม่ใช่ดีปีเดียวครับ
อ่านี่เป็นยางมิชลินแล้วนะครับผม
ไม่ใช่กูดเยียแล้ว
อ่าอันนี้เป็นยางมิสซีรีส์
มิสซีรี
อ่ะมาดูด้านท้ายกันต่อเดี๋ยวจะ เปิดอันนี้ให้ดู นะครับอ่าเปิดไงแล้วเนี่ย อ่า
เอาแล้วพี่ฟุกเปิดไม่เป็น
อ่า
พี่ฟุกเปิดไม่เป็นแล้วนะครับท่านผู้ชม
อ่าโอเค
อ่า
อ่าโอเคครับลองชมกัน
ครับ
ก็ด้านในอ่าเสียงสะท้อนเลยอันนี้อ่าเดี๋ยวผมพูดห่างๆแล้วกันอ่าด้านในก็เป็น อันนี้ เป็นหลังคาปีเนียม อ่าโอเค ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแค่ไม้อัดเฉยๆเนี่ย
อืม
เนี่ยมากระแทกนิดเดียวมันก็แตกแล้วนะครับเพราะบางทีเขาอาจจะใส่ของหรือว่าช่วงเอี้ยวตัวช่วงอะไรกระแทกปั้งเขาให้อย่างนี้นะครับก็ก็คงแตกเป็นเรื่องปกติ นะครับ อันนี้เราก็คือ ยกให้กับท่านถัดไปเลยไม่ได้บวกราคาเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ
ก็คือจบในราคาที่สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
อ่าจบในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันต่อเอ่อด้านด้านด้านล่างนะครับประตูนั้นเดี๋ยวค่อยปิดทีเดียว มียางอะไหล่ให้นะครับรถนี่เออน่าจะน่าจะนะครับน่าจะเออมีเป็นแหนบกระดานหรือเปล่า นะครับอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเสริมมาตัวสองตัวประมาณเนี้ยนะครับก็ไม่ได้ บรรทุกหนักอะไรมากนะครับส่วนใหญ่ก็คือรถหลังคาแบบนี้เขาไม่ค่อยบรรทุกแบบหนักขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นรถ ในในประมาณแบบวิ่งกล่องพัสดุอะไรพวกเนี้ย
อ่ะครับ
นะครับไม่ได้ไม่ได้หนักมาก
ส่งไปรษณีย์เคอรี่แฟดอะไรประมาณนี้
ใช่ อ่าประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนี้กันสักนิดนึงนะครับ ให้ดูความสวยสดงดงามของช่วงล่าง ก็มีการเปลี่ยนท่อมาแล้วนะครับผมเป็นท่อหน้าเพลาอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของสัมมนาคุณจากตอนที่เขาออกป้ายแดงหรือเปล่าหรือว่าลูกค้าไปเปลี่ยนเองอันนี้ผมไม่แน่ใจ
นะครับ
อ่าอันนี้ขอบขอบเขาก็มีเป็นสีสะท้อนแสง
อ่าไว้ครับกลางคืน
ให้ ใช่ครับผม
อ่า
อ่ะก็เดี๋ยวดูตรงนี้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปรับชมภายในกัน
ครับในทางว่าคือยังอยู่เหมือนเดิมเลย
อ่ายังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะครับ อ่าแต่สำหรับภายในด้านนี้ก็จะเป็น มีอะไรบ้างล่ะก็ทั่วไป <laughs> กุญแจดอกรีโมทนะครับผมได้มาหนึ่งดอกส่วนด้านทางด้านนี้นะครับตรงแผงประตูก็จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวเซ็นทรัลล็อกแล้วก็ปรับเลนกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมภายในพร้อมๆกันได้เลยนะครับ สำหรับภายในนะครับผมก็เดี๋ยวเราเริ่มดูจากเลขไมล์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะเลขไมล์คันนี้นะครับผมรถปี ยี่สิบเอ็ด นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าโลนะครับผม เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าโล ก็คือถามว่ามันเยอะไหม มันก็ไม่ถึงกับข้ามแสนนะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นรถตอนเดียวเนี่ยภายในปีหรือสองปีประมาณเนี้ยนะครับเลขไมล์ยังไงก็หลักแสนอยู่แล้วหรือบางคันที่ว่า ตอนเดียวเอาไปใช้งานนะครับยังไงก็เลขไมล์ก็คือต้องเยอะอยู่แล้วแต่นี่คือเพิ่งจะ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าโลก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อนะครับไม่เยอะจนเกินไป อ่ะแล้วก็เดี๋ยวลองแพนดูนะครับ อ่า สวยๆกันเลยคอนโซลด้านหน้านะครับหน้าปัดด้านหน้า อาจจะอาจจะมีบ้างนะครับผมร่องรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานส่วน เครื่องเล่นอันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อมือถือได้เลยนะครับ อ่าเชื่อมต่อได้ทุกอย่าง อ่าเหมือนเหมือนเซตเอาไว้เลยนะครับเหมือนเซตเอาไว้เลยอ่าเราก็คือเซตไว้ให้ดูแล้วนะครับเราจะมีเป็นระบบแอร์นี่คือปรับ manual นะครับ อันนี้ก็คือเกียร์อันเนี้ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นหัวเกียร์ซิ่งนะครับเป็นหัวเกียร์ North Racing อ่าครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นหกเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็คืออยู่ตำแหน่งปกติส่วนเกียร์ถอยก็ ล็อกที่สอง อ่าก็จะมีเสียง
อ่ะไอ้ดังตืด
ก็ถือว่าเป็นเกียร์ถอย นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเก๊ะ เปิดปิดไว้ใส่ของได้นะครับ อ่าก็มีพวกเอกสารอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นรถเพิ่งจะเข้ามานะครับ อ่าแล้วก็ดูฝ้าเพดานด้านบนนะครับผม ก็ ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผมไม่ถึงกับช้ำขนาดนั้นนะครับอาจจะมีบ้างรอยเปื้อนนิดๆหน่อยๆ นะครับแต่เราก็คือสปาให้เรียบร้อยนะครับผม อ่าส่วนในเรื่องของเบาะนะครับเบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้ว นะครับอ่าเป็นเบาะหนัง รุ่นนี้ก็คือเขาจะไม่มี Eco Mode ไม่มี Power Mode นะครับเบาะมันก็คือจะยาวมา แบบนี้แต่ถ้าเป็น พวกเครื่อง สองจุดแปด ที่ว่ารุ่นที่ผ่านมาที่คุณลูกค้าเคยเห็นที่ผมรีวิวนะครับเพราะว่าถ้าโฉมใหม่เนี่ย สองจุดแปด อะไรพวกเนี้ย เรายังไม่มีเข้ามานะครับก็เลยยังยังให้เห็นภาพไม่ได้อ่าแต่ว่า สองจุดแปด รุ่นเก่าๆนะครับที่ผ่านมาก็จะเป็นคอนโซลแยกนะครับผมก็จะมีคอนโซลแยกให้เลยนะครับเบาะก็คือเป็นเบาะที่นั่งแยก อ่ะโอเคก็สำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเอกสารพร้อมราคา นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนเอกสาร นะครับ เดี๋ยวให้เห็นแต่ด้านบนก็พอ เพราะมีชื่อเจ้าของอยู่ อ่าปีเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมอ่าแจ้งบรรทุกเรียบร้อยนะครับผมรถกระบะบรรทุกมีหลังคาฝาเปิดอ่าเรียบร้อยนะครับส่วนจดทะเบียนก็มกราปีหกห้าก็คือจดปีนี้นะครับผมจดมาต้นปี อ่าเป็นรถลำดับที่หนึ่งมานะครับอ่ะโอเคก็สำหรับภายในและเอกสารคงมีกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อได้เลยครับ อ่าเราก็มาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยแต่ว่าโฉมนี้เขาก็ให้ความปลอดภัยมานะครับก็คือให้เรื่องของถุงลมนิรภัยแล้วก็ให้เบรก เอ บี เอส มาเรียบร้อยนะครับ อ่าให้ดูความใหม่ความสวยสดงดงามนะครับ อ่าทุกอย่างมีรับประกันให้นะครับผม
น็อตน็อตมีรับประกันไหมครับ
มีรับประกันทุกตัวนะครับผมถ้าแบบน็อตหลุดอะไรหรือว่าชิ้นไหนไม่ครบก็เอาเข้ามาใส่ได้เลย
แล้วแล้วลมยางมีรับประกันไหมครับ
ลมยางก็ มีรับประกันนะครับรับประกันยันลมยางเลยนะครับ
หรือคือถ้าเกิดลมยางอ่อนคือมาเติมที่นี่ได้
ก็จะจะเข้ามาเติมก็เติมได้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ เออโอ้ก็จะวิ่งมาแวะร้านยางดีกว่านะครับ <laughs> ไปร้านยางดีกว่าไม่ต้องเปลืองน้ำมันมาด้วย อ่ะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับพวกแผ่นเพจอะไรพวกเนี้ยนะครับอ่าก็ดูกันมุมกว้างๆก็ได้นะครับ ส่วนโครงสร้างที่เหลือก็โอเค แล้วก็ที่สำคัญเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู นะครับรับประกันหลักๆเลยอยู่ที่สามปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ส่วน ระบบไฟระบบอะไรต่างๆแบตเตอรี่แอร์พวกนี้ก็จะมีรับประกันตามที่บริษัทเรากำหนดให้นะครับ
ครับคือเราก็เกือบทุกจุดดีกว่าพวกนี้อ่าเกือบทุกจุด
ใช่ครับผมก็คือง่ายก็คือรับประกันกันทุกจุดนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับระยะนะครับที่ว่าบริษัทเรากำหนดมาให้ นะครับ
อ่าได้
อ่ะโอเคก็ ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ คันนี้เป็นตอนเดียวหลังคา วิเนียมนะครับก็มาในราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้าไปได้เลยแล้วก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.